โอเคค่ะทุกคนอยู่กับช่องน้องสตังเพชรลำเพลินนะคะ วันนี้ก็ อยู่หน้าร้านยานะคะ จะตุยแล้วมาหาหมอ <sighs> เอ้อเอาน้องอายจับกล้องให้หน่อย ไปหาหมอแล้ว
ไป
มาบอกอาการหมอนะคะ เจ็บตรงนี้ โอ๊ยเจ็บตรงนี้ โอ๊ยปวดตรงนี้ช่วยหน่อย ตายแล้วมีอารมณ์ขำขำขันอยู่
ซ้อมซ้อมพรุ่งนี้
สวัสดีค่ะ หนู หนูมีอาการเวียนหัวแล้วตอนนี้อ้วกไปสองรอบ
มีท้องเสียไหมครับ
ไม่ท้องเสียค่ะ มัน
วิงเวียนเวียนหัวเฉยๆ
เวียนหัวเหมือนโลกหมุน หนูนอนก็นอนไม่ได้เลยมันตอนตอนนี้ก็เวียนอยู่
ก่อนหน้านี้พักผ่อนน้อยหรือว่าได้กินอาหารเป็นปกติ
ใช่ พักผ่อนน้อยเพราะว่าหนูหนูทำงานตอนคืนแล้วมานอนตอนเช้ามันปรับเวลาไม่ทัน
อ่าฮะเดี๋ยวให้แก้วิงเวียนแล้วก็คลื่นไส้อาเจียนเนาะแพ้ยามีโรคประจำตัวไหมครับ
ใช่ ค่ะ ไม่แพ้ค่ะ เนี่ย
มาหาหมอคือเก่าครับ
หาหมอครับ หมอลำมาหาหมอ หมอมาหาหมอเบิ่ง
มื้ออื่นก็สู้ต่อคือเก่าครับ
แม่นเล่นตีหาเด้อ เดี๋ยวจะถ่ายวอล์กให้ดูว่าพรุ่งนี้ ไปที่ไหนอะไรยังไง ตายไป
มือคือสั่นวะ
หิวข้าววะ
ที่จะว่าไม่ได้หนูกินแล้ว
โอนเงินอีกแล้วเนี่ย โทรศัพท์ไปเน็ตให้เนี่ยครั้งนี้ เดี๋ยว แป๊บนึง อืม แวบ
อันนี้เป็นยาคลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนนะครับบ้านหมุนเนาะให้กินอย่างละหนึ่งเม็ดหลังอาหารนะครับหรือว่ากินเวลามีอาการเช้ากลางวันเย็นกินแล้วง่วงนอนนะหายแล้วหยุดได้เลยนะ ทั้งหมดห้าสิบบาทครับ กลับไปนี่กินได้เลยนะทั้งสองตัว
ได้ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้กินอาหารร้อนจะช่วยได้นะ
นะคะ นะคะ คุณสตางค์
กินเขาเนี่ยได้อยากกินแต่หญ้า ถ้ากินหญ้านี่จะช่วยให้มันหายขึ้น
ว้าย
<laughs> ปกติกินแต่หญ้า ห้าสิบนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เราจะไป ซี เจ ไปหาของกิน
ของกินคืออะไร โจ๊ก
ของกินเด้อเงินในบัญชีอีหลาคำแพง <laughs> ใส่คนขับรถ มีคนพามาหาหมอนะคะทุกคน
เขาเป็นหมอเพื่อเดี๋ยวมาหาหมอ
หมอมาหาหมอหนูก็เงินคือกัน โอ้ย หนึ่งพักผ่อนไม่เพียงพอ แล้วก็ ไม่ค่อยกินข้าว ส่วนมากกินแบบ เออ ลองโหลด ส่วนมากกินแต่เส้นกินแต่มาม่าแหมทุกคน กินแต่มาม่ากินแต่เส้นอะไรอย่างเงี้ย ข้าวคือแบบว่าส่วนน้อยแบบน้อยมากๆที่จะได้กินข้าวนะคะ เดี๋ยวมีน้องอายคอยช่วยพาไปนู่นไปนี่เป็นยังกับมันเนี่ยแหละ แล้วก็ไอ้ก๊อฟไปซีเจหากินอะไรซีเจนะคะ จังซืนจังซวงไหม โอ้ยจะอ้วกทุกคนหนูนอนไม่ได้เลยนอนแล้วจะอ้วกกลับไปกินยานะคะได้อีกคลิปละมันแล้วคลิปนี้ เข้าซีเจซีใจหาเงินกินไปกินตอนคืนเพราะว่าคืนนี้ห้ามนอนดึกเด็ดขาดเพราะว่าพรุ่งนี้ตีสี่ต้องตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวพรุ่งนี้ก็ทำ vlog อีกเหมือนเดิมเนี่ยหนูได้โทรศัพท์มาใหม่ใช่ไหมหนูก็เออได้ถ่ายคลิปเยอะมากขึ้นนะคะ มีกล้องหลังถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดู ซี เจ ซี เจ มอ
อ้าวฮาพี่ตางไม่ได้เอาขาตั้งขึ้น
เจอ เหรอวันนี้มาตายกินอะไรอายสตังเลี้ยงวันนี้ค่าดูแล <laughs> ขอบคุณสตังครับเอาเนี่ย
ซื้อมากก็อย่าพี่นะ
เอาเลย
อีกหนึ่งบ้างนะ
กินอะไรเปรี้ยวๆเนาะขนมเอาเลยเอาเลย
บอกให้กินนมอ๋อนมเปรี้ยว
หาซื้อของเอาไปกินตอนคืนเพราะว่าจะไม่ออกมาแล้วขนมปังดีกว่าไอเอาอะไรหยิบเลยนะเอาขนมปังเอาเธอคือมาโวยวายอยู่ซีเจเจเจสมายนะคะเอา
ทำอะไร
เออถ่ายคลิปเจอเจอซอนะคะทุกคน
เขาไปถอยโทรศัพท์ใหม่
ไปถ่ายโทรศัพท์มา
วาสนา
ดิฉันกี่หมื่นเธอ
หมื่นเครื่องปั่นอ่ะหมื่นสี่หมื่นสี่นิดๆ
อืม
แต่ว่านี่นางเอาติดโปรจ่ายหมื่นเอ็ดแล้วฉันเอาเสื่องเป่าหมื่นจะอีกสามพันหนึ่ง
เหรอ เนาะ
หมื่นสอง
เปิดกล้องให้เบิ่งนะ
งงมาก
ขอดูกล้องหน่อยขอเมาส์มอยอยู่นะ <laughs> เปิดดูกล้องหน่อย
เวอร์ดีมาก เปิดดูกล้องละ
อุ๊ยกล้องมันเวอร์นะ
มันเวอร์ดีมาก
อุ๊ย อุ้ยเดี๋ยวกล้องหลัง ขอกล้องหลังหน่อย ดูกล้องหลังหน่อย
วีโวออปโปมันเวอร์
ใส่เบอร์ เธออุ้ยกล้องหลังสวยมาก
โอ้โห
สวยมาก
อะไร
สวยมาก
ของนายก็เวอร์ดีเนาะ
สวยมาก
กล้องหนาอุตส่าห์ไม่เปิดแห้งกล้อง
เลิศว่ะ เอา อะไร เลิศเลิศเลิศ ฮะ อยากกินแต่ว่ามันจะเป็นหนักกว่าเดิมมาสิ กินขนมปัง เอาขนมปังไป
ไป ไปอยู่บ่ล่ะไปกินหมูไทยอยู่บ่มีผู้เดียว
มันเป็นกาแฟ เออ กินเบิร์ด
ที่ไปโซน
อะไร
ทำน้องว่าไปใช้กับสิ่งใดก็เธอสองคน
บัวก็ปกติเลยเธอ มันตัดไปนิดนึง
ลูกค้ามีสมาชิกไหมคะ
เออว่ะ ไม่มีค่ะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
หกสิบแปดบาทค่ะ
สแกนนะคะ
ลูกค้าสแกนหน้าจอด้านหน้าได้เลยค่ะ
นี่ซื้อของหนูสแกนจ่ายตังค์ก่อน มันก็มีสแกนแล้วทุกคน แป๊บนึง เวียนหัวมาก ยืนอยู่ก็จะล้มแล้ว
เอาผู้จัดการบ่
เรียบร้อยค่ะ เวียนหัวหน่อยนะคะคลิปนี้โนน เขาพากันโวยวายจักโวยวายอย่างขอบคุณค่ะ จักโวยวายอย่างเหอะ
ฮะ
ปันคุยเหมือนทะเลาะกันอะ คุยเหมือนทะเลาะกันเลย
มันชอบเสียงดัง
เออ
มันชอบ
สรุปใครเสียงดัง
ทำไม
เออยายสมายเนาะ
อืม อะไรนะจ่ายจ่ายตังค์
เอาไปกัดเล็บนะพี่ตาม
นี่นะ จะอ้วก
เด็กชอบกัดมือไง
ปะ ที่ห้าเว้ย จะไปสำนักงานต่อ เดี๋ยว โอเคคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ บ๊ายบาย